สถานที่ทดสอบย่านใจกลางเมือง ผู้เชี่ยวชาญของเราพร้อมด้วยอุปกรณ์ทันสมัยในการแฮกข้อมูล เดินทางไปทั่วเยอรมนี เขารู้ว่าแฮกเกอร์มีวิธีการอย่างไร และเราจะป้องกันอย่างไร มันสายไปซะแล้วสำหรับครอบครัวเราเชนแบรเกอร์ เหยื่อของการแฮกผลที่ตามมาก็คือถูกกล่าวหาว่าได้มีการเสนอขายเพลงในอินเทอร์เน็ตแบบผิดกฎหมาย ค่าปรับ 10,000 ยูโร และได้มีการเตือนไว้ล่วงหน้าว่า หากมีการกระทำดังกล่าวเกิดขึ้นอีกต้องถูกปรับกว่าแสนยูโร นั่นคือคำพิพากษาประวัติศาสตร์ แต่ครอบครัวเราเชนแบรเกอร์โต้แย้งว่ามีคนอื่นแอบใช้อินเทอร์เน็ตไร้สายของตน สิ่งเดียวที่ชัดเจนก็คือครอบครัวนี้เป็นเหยื่อของพวกแฮกเกอร์ แต่หากจะต่อสู้ในศาลคงไม่ช่วยอะไร เนื่องจากไม่นานมานี้ได้มีการตราบทบัญญัติที่ว่าบุคคลใดไม่ป้องกันอินเทอร์เน็ตไร้สายของตนจากผู้ไม่ประสงค์ดีแล้วต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของผู้นั้นด้วย ความรู้สึกแบบไร้ที่พึ่ง
รู้สึกแย่ครับ โดยเฉพาะกับพวกเพื่อนบ้านนะครับ โดยเฉพาะค่าปรับที่เราต้องจ่ายไปไม่เข้าใจเลย
คนอื่นก็เลยแอบใช้ได้สบายเลย ตอนนั้นน่ะเรายังไม่รู้เกี่ยวกับการใส่รหัสป้องกันด้วยซ้ำ ส่วนคู่มือที่เราได้มาก็เป็นซีดี ไม่มีที่เป็นหนังสือเปิดง่ายๆ และบนกล่องเขาไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับการใส่รหัสเอาไว้เลยครับ
เหมือนกับเราเตอร์อินเทอร์เน็ตไร้สายทั่วไปนั่นแหละครับ หากมีคนที่สามารถเข้าใจถึงระบบการป้องกันต่างๆได้ อย่างพวกแฮกเกอร์เป็นต้น ก็สามารถเข้าไปใช้งานได้เลย เช่นมีการตั้งขายเพลง 199 เพลงผ่านเราเตอร์อินเทอร์เน็ตไร้สายของครอบครัวเราเชนแบรเกอร์ ผู้เชี่ยวชาญของเราตามหาเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สายที่ไม่มีการป้องกันเอาไว้ โดยเครื่องมือโน้ตบุ๊กและโปรแกรมของแฮกเกอร์ เราสามารถเข้าไปใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตของคนอื่นๆได้ง่ายๆเลยเหรอ เขาจะทำให้เราดูว่ามันง่ายแค่ไหนในการแฮกข้อมูลจากเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ไม่มีการป้องกัน 75% ของอินเทอร์เน็ตไร้สายเป็นการออนไลน์โดยอัตโนมัติและมีทั่วไปหมด โดยเฉพาะมีการส่งข้อมูลต่างๆมากมาย ซึ่งดึงดูดแฮกเกอร์ให้มาแฮกข้อมูลต่างๆ งานง่ายๆสำหรับผู้เชี่ยวชาญของเรา กรณีครอบครัวเราเชนแบรเกอร์ยังง่ายกว่านั้นมากครับ เปิดเครื่องแบบไม่มีการป้องกัน รอจนกว่าจะมีใครแอบมาใช้เท่านั้นเอง ผลทางกฎหมายที่ครอบครัวนี้ต้องแบกรับมันสาหัสเอามากๆ ความหวังเดียวที่ครอบครัวนี้เหลืออยู่ก็คือการฟ้องผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตไร้สาย โดยเป็นการฟ้องเรียกค่าเสียหายกรณีที่ไม่แจ้งให้ทราบถึงอันตรายของการเล่นอินเทอร์เน็ตไร้สาย ซึ่งอาจจะให้ครอบครัวนี้ได้รับค่าเสียหายคืนมาบ้าง แต่ตอนนี้ค่าเสียหายที่ครอบครัวนี้อาจจะโดนฟ้องอยู่ที่ราว 200,000 ยูโร ยังเป็นไปได้อยู่
แน่นอนครับ ความรู้สึกเหรอครับ มันเป็นอะไรที่แย่มากๆ ตามที่ถูกกล่าวหาคือมีเพลงทั้ง 199 เพลงที่ผิดกฎหมาย คิดเป็นค่าเสียหายราว 255,000 ยูโร ซึ่งเงินจำนวนนี้พวกเราไม่มีปัญญาจ่ายหรอกครับ 255,000 ยูโร สำหรับพวกเราซึ่งไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะครับ ถ้าผมหาเงินมาจ่ายไม่ได้ก็จะถูกจำคุกราว2 ปีนะครับ
อย่างที่เราเห็นกันในเราเตอร์ต่างๆของอินเทอร์เน็ตไร้สาย ซึ่งมีราคาตั้งแต่ 30 ยูโรถึง 300 ยูโร การป้องกันที่มีประสิทธิภาพมีในเครื่องที่หรูๆเท่านั้น สิ่งสำคัญที่สุดในการซื้อก็คือต้องดูเกี่ยวกับพวกรหัส WPA ความเข้าใจซึ่งสายไปแล้วสำหรับครอบครัวเราเชนแบรเกอร์ การใส่รหัสป้องกันอาจจะช่วยไม่ให้เสียเงินกว่าหมื่นยูโร และไม่ต้องหัวเสียอีกต่างหาก
ผมรู้สึกเบาใจขึ้นบ้างว่า ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แต่ก็รู้สึกข้องใจอยู่บ้างว่าเราเป็นฝ่ายผิด ส่วนคนที่ทำจริงกลับลอยนวล และไม่โดนลงโทษอะไรเลย เราคง ต้องยอมรับผลของมันนะครับ
การเล่นอินเทอร์เน็ตไร้สายความสนุกที่อันตราย เพื่อความสบายใจก็หันกลับไปเล่นอินเทอร์เน็ตแบบสายอย่างเดิมดีกว่า